เอกของเรามาแล้วนะคะ นางเอกประจำท้องเรื่อง ช้าเอิงเงย ชีต้าตามหาม้านิลมังกร ตอนนี้เรามาถึงเกาะแก้วพิสดารแล้ว ชีต้าเดินไปหาม้านิลมังกร แต่ยังไม่เจอเลย ชีต้าบอกว่ามีม้าที่ไหนเรามันมีแต่เกาะมันมีแต่หมา มันมีแต่หมาดำ มันไม่มีม้า จะบ้าเหรอ ตอนนี้มีม้านิลที่ไหนเรา มีแต่ไอเด็กใส่เสื้อดำเนี่ย ไอเด็กดำเนี่ย เด็กโปเกมอนเนี่ย เดินด็อกแดกด็อกแดกอยู่เนี่ย ว่าไงครับ เป็นโปเกมอนเหรอครับ
เออไง วันนี้จะไปที่
อะไรเหรอครับ เราไปตามทางของพี่เด็กๆดีกว่า พี่เด็กๆไปไหนแล้ว ชีต้าของเรา
ไอ้เด็ก
ไอเด็กรอด้วย พี่เคโปจะไปตามหาแล้ว ไอเด็ก ไอเด็กไปไหนล่ะ What เจอต้นอะไร อุ๊ย ไหนเราไปดูสิ มันคืออะไร
สับปะรดอุ้ย มาสับปะรดอยู่นู่น
สับปะรดเหรอ
โอ้มาสับปะรดอยู่
อุ๊ยจริงหรือเปล่า โอ้นี่คือต้นสับปะรดเหรอคะ ต้นสับปะรดมีลูกจริงๆด้วย เราเพิ่งรู้นะเนี่ยว่าสับปะรดมันขึ้นสูง ใครบอกแกว่าสับปะรดมันไม่ใช่ มันแค่หน้าตาเหมือนสับปะรดแค่นั้นเอง มันกินไม่ได้หรอก มาแล้วครับ ฝูงหมาครับ มันไม่ใช่ <laughs> เออชีวะ
นี่นะก็คืออะไรอ่ะ
ไม่รู้
เลย
โอ้โอ
เด็ดมาได้ไหมเนี่ย
ไม่ได้หรอก